สวัสดีครับบรรดาสายเลือดหมอลำที่รักทุกท่าน TikTok ข่าวหน้าหนึ่งหมอลำวันนี้นำเสนอเรื่องราวเพชรบ้านแพง สาวน้อยมหัศจรรย์ อุ๋งอิ๋งแลนสไลด์แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเสาหลักจากเพชรบ้านแพงออกมาโพสต์หน้าแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่า ทุบสถิติล้านแตกประเดิมปีเถาะไปแล้ว ล่าสุดหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยบอสโจยมนิลที่มีนางเอกที่มีหมอลำใหม่ฮอตฮิตติดชาร์ตอยู่ในขณะนี้ และทุกๆช่วงของการแสดงเต็มไปด้วยคุณภาพ ล่าสุดได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยจากจังหวัดศรีสะเกษที่พ่อแม่พามาสมัครหลังเวที มาเป็นนางกวักมหาเสน่ห์เรียกคนชมได้อีกตรึม ได้สร้างปรากฏการณ์เรตติ้งแรงแลนสไลด์อุ๋งอิ๋งแลนสไลด์เพชรบ้านแพง ได้แสดงที่วัดจุกกระเชอศรีราชาจังหวัดชลบุรี คนดูล้นวิก เต็มทุกพื้นที่ ถึงกับล้นวิกสังกะสี เข้าไปข้างในไม่ได้ เพราะเต็มเพียบเลยครับงานนี้ ทุบสถิติค่าบัตร 180 บาท มีการเก็บได้เกิน 1 ล้านบาทไปเรียบร้อย เมื่อคืนวันที่ 29 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา สร้างปรากฏการณ์มีแนวร่วมกับแฟนเพลง โดยบอสโจร้องเพลงจบแบบเท่ๆ แฟนๆ พากันเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ ส่องแสงระยิบระยับทั้งงานสุดที่จะประทับใจ ขอบันทึกไว้ 29 มกราคม 2566 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุบสถิติล้านแตก สาวน้อยแลนสไลด์ น่าเสียดายครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับวันนั้นเข้าไปไม่ได้จริงๆ คนล้นสังกะสีข้างนอกยังเหลืออีกเยอะ สถานการณ์แบบนี้ต้องเรียกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงฟีเวอร์ลำเพลินแลนสไลด์สดๆ จากวัดจุกกระเชอศรีราชาชลบุรี บันทึกไว้ 29 มกราคม 2566 หนุ่มโจยมนิลและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำได้แล้ว และสุดท้ายบอสโจโพสต์ขอบคุณบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับแฟนหมอลำที่รักทุกท่าน หนุ่มโจบอกว่าไม่ขอลืมพระคุณ หนุ่มโจ Facebook ส่วนตัวของเขานะครับ มาถึงณช่วงเวลาแห่งนี้ก็ต้องบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง นาทีนี้แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ก็ต้องติดตามกันอีกต่อไปสายเลือดหมอลำที่รักทุกท่าน ว่าผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีต่อจากนี้ไปน้องอุ๋งอิ๋งได้เพลงใหม่มาจะปังขนาดไหน อย่าลืมติดตามชม ติดตามเชียร์กันอีกต่อไป กดถูกใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป ข่าวหน้าหนึ่งหมอลำนำเสนอ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ